SEOUL HI.
เดี๋ยวนะพี่นุ่น หันหลัง อ๋อ อันนี้เขาพาวดู present ว่า ซื้อมาในราคา 1,000 ไม่เซลล์มีสองรอบด้วยนะ ราคาเต็ม 5,600 มีเซลล์รอบที่ 1,700 และเซลล์ล่าสุดคือ1,099
ไม่มีชัก อันนี้ชาชัก พี่มุกกินอันเนี้ยค่ะชาชัก เนี่ย แต่ว่าเขาไม่ชักเขาไม่ชักแล้ว อู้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  ชาชัก โอ้ 맛있겠다 น่ากิน โอเค 먹자 นี่เราสั่งไปแค่นี้เองเหรอ
ก็นี่
จริงเหรอ จริงเหรอเฟิร์น
หนึ่งอ่ะตกกึมตกกึมกึมตกกึมเฮ้ยมัน ไม่ได้ ลองไหมอ่ะ
왜? <laughs> 여기에서?
야, 너 짱이다.
여기에서? 여기에서?
뭐야? 너무 귀엽잖아.
아니
오, 시작! 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 우리 동주 생일 축하합니다.
소원 자꾸
오케이, 오케이, 오 케 이, 오케이.
필 리 네?
이거 잠깐 마스크 좀 빼주세요. 하나, 둘, 셋. 예. 여 기서 케이크를 한다고?
가자. เดี๋ยวไปกินตอนเย็น
ได้มันจะอยู่ถึงไหมอ่ะ
เอ้า มันคืออะไรไอศครีมเหรอ
มันครีมเฉยๆค่ะมันจะอยู่ได้ไหม
เฮ้ย อยู่ได้
ได้แน่นะ
ได้
ถ้าเขาร้านน่ะบอกหนูว่าได้แค่2 ชั่วโมงออกจากตู้เย็นอะ
กินเลยไหมล่ะ จุก เฮ้ยสวย
ไปกินบนรถนะ
ปิดทองหลังพระภาษาเกาหลีคืออะไร
พี่ปิด โอ้
ยากเลย
ยากเลย มุนชีบัง มุน อีกอันนี้อะไรนะธรณีประตู
문지방.
มุนชีบัง 밟으면
복이 달
둥가판다 아니야?
복이 달아난다.
복이 달아간다. 와, 예쁘다. รองเท้าไม่ถอด พี่ลองไหม ไป 찍어줄게. 크게.
여기로? 여기로? 여기로?
อย่าดังๆ เก่งมาก 잘한다.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
ถ้าจะ
สไลด์ลงไป
ได้
จริงเหรอ
อืม
พูดแต่น่ากลัวจริงพี่พีทแบบ โอ้ไม่รู้มันสูงมาก
ที่นี่คือเขางู ใช่ไหมลูก อุ้ยไปที่สะพานกันดีกว่า เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเห็นว่า
เจ้าถิ่นเหรอ
บายบาย
ไปร่มร่มนู่นเลยลูกวนไปร่มนู่นเลยลูก ยังพาเห็นนกเป็ดน้ำไหมลูก นี่น้องตามมาลูก น้องตามมา นี่น้องตามมาใกล้ๆเลยอะ นกเป็ดน้ำตามมาลูกใกล้ๆเลยอะ โอ้โหตัวใหญ่มากเฟิร์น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 โค้ชเห็นไหมลูก ทำงานหนักทำอะไรบ้างคะ
ปั่นจักรยานคุมเกียร์แล้วก็ให้อาหารปลา
อันยัง ไปดูกัน
มีตะไคร่ปลาบอลแล้วก็บันไดงูนะครับ สี่ลูก
ก็คือคนละลูก คนละหนึ่งลูกนะลูกนะเอาเฟิร์นมาถ่ายกับแม่เลยลูก สีเขียวอะ
ได้ผักสลัดนะครับ
ปลาสลัด
ผักสลัด
ได้มันม่วงครับ ได้มันม่วงครับ
เย้ อยากได้เมลอนน่ะ ได้เมลอนนะ
ให้เราให้เมลอนไปชิ้นหนึ่ง
อ๋อจริงเหรอคะ ได้อะไรคะ
ตักมาอีกครั้งนะครับ
ตักใหม่ <laughs> มีตักใหม่ด้วย
ตักใหม่อีกครั้ง
ให้อย่างพาตักสิทำไมไม่ให้อย่างพา
มันม่วงครับ
ว้า มาลองทานหน่อย
แล้วโยนลูกบอลเหรอครับ
มาคนเดียวหรือเปล่า
อะไรนะ
มาคนเดียวเหรอคะ
อันยอง
มาคนเดียวเหรอคะ
คนเดียวค่ะอ๋อมียังพามาด้วย
ไอหอม
ย่า ห้องน้ำน่ารักออกมาก็เป็นมุมกาแฟอุ้ยดูดิตรงนี้มุมกาแฟตรงนี้น่ารักจังเลยอ่ะ เราไม่ต้องซื้อกาแฟละห้องน่าอยู่อ่ะเนาะนี่เราไปเราไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวเราปาร์ตี้ข้างหน้าดีกว่าซื้อไวน์นี่ไงไวน์นี่ก็มี เฮ้ยน่า <laughs> นี่มาดูเรานอนอย่างนี้ไหม Hello Hello anybody there Hello. <laughs>